ถืกละ หลังแรก โอ้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ดำคือลือพี่น้อง พุ้นอะ พุ้นอะ ดำคือลือ สวัสดีครับพี่น้อง สิพามายามหนูคือเก่าแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับ มื้อนี้ฮกครับผม น้ำค้างก็หลายหลายครับ หนาวแต่เช้าครับมื้อนี้ มาลุ้นนำกันครับว่าสิได้บ่ มาเบิ่งครับ หลังแรกครับ ถืกบ่ครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งครับ ถืกแล้ว หลังแรกหมานล่ะพี่น้อง ใส่บ่หลายหรอกครับมื้อนี้ 10 กว่าหลัง นี่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ ใส่สวยอยู่ โอ้ หมานมาแล้วครับ ตัวแรก ไปต่อครับ เบิ่งมันขุดฮูใหม่ๆ ครับพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ฮูมัน โอ้ หลังสองบ่ถืกครับ หลังที่สองบ่ถืกครับ เก็บครับ โอ้ น้ำค้างแห้งครับมื้อนี้ ไปต่อครับ พุ้นละพี่น้อง ใส่หัวคะน้าไว้ทางพุ้นละครับ หนาวครับ หนาวแฮงมื้อนี้ สองสามมื้อนี่หนาวแฮงแฮง ไกลเติบแล้วครับ ได้บ่พี่น้อง ถืกบ่หลังนี่ เบิ่งดู โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง อุ้ยวะ เป็นหัวเนี้ย พุ้นอะ นะครับพี่น้อง สองแต้มแล้วครับ มันๆ ไปต่อครับ อยู่ทางไหนน้อ นี่บ่ จำบ่ค่อยได้แล้วพี่น้อง ลืม นี่แหละครับ ไม้ ไม้กับไม้สวยอยู่ครับ ป่าเขากำลังเขียว เอ้ย กำลังเหลือง บ่ผิด โอ้ยเนาะ กำลังเหลืองสิแหละครับ สิมีโตครับ มาเบิ่งครับ ถืกบ่ ทางใดน้อ พุ่นครับพี่น้อง พุ่นอะ ทางพุ่น ทางพุ่น ฮอยกัดหญ้า เบิ่งหลัง โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง บ่มีฮอดโตกิน โอ้ ขวยยังใหม่ มีโต มีฮอดโตครับ เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หลังนี่ พุ่นแล้วครับ โอ้ สามแล้วพี่น้อง เดี๋ยวได้เก็บไม้กัน อ๋อ มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง สิถืกบ่ หลังนี้บ่ถืกครับ มีโตกินครับ แต่บ่ถืก หนูน้อยบ่ บ่ถืกครับ หลัง อุ่นหลังหนึ่งครับ มาแอมหน่อยเบิ่งฮอยกัดเขา คักแน่ปะ อุ้ย คักคัก คือบ่มีโตกัดเข้าปานนี้ โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ มีโตครับแต่นี่ แต่บ่เข้าครับ โอ้ สลาดแฮงครับ ไปครับ สองหลัง มาครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ถืกบ่ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ถืกครับ นี่ เรียบร้อย กัดไป หนึ่งแต้ม ไปต่อครับพี่น้อง ป๊าด เบิ่งฮอยมันกัดหญ้า สุดๆ เลย สุดๆ กัดหญ้าสุดๆ วันนี้ใส่สองหลังครับพี่น้อง แหม ฮูนี่บ่ได้ใส่ บ่แม่นหนูน้อยเด้อนี่ พี้ เบิ่งฮอยมันกัดเข้า โอ้ กัดเข้าแฮง ทางไหนเนาะ พู้นละพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ สิถืกบ่ ใส่ไว้หม่องใด นี่ โอ้ย บ่ถืกครับพี่น้อง มีโต หลังแรก หลังนี้บ่ถืกครับ ใส่บ่อนใหม่ครับ บ่ถืก ไปครับ มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ มีโตบ่ สิถืกจักโตบ่ ใส่ ใส่ โอ้ ถืกครับพี่น้อง ถืกตั๊วครับ เบิ่ง พู้นน่ะ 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 ถืกครับ เอา ถืก ถืกแล้วพี่น้อง โอ้ ถืกหนูน้อย <laughs> หนูน้อย หนูน้อยครับพี่น้อง โอ้ อีกหลังหนึ่ง หลังนี้บ่ถืก หลังนี้ก็บ่ถืก เป็นตาถืกแฮงพี่น้อง แต่บ่ถืกหรอกครับ ได้ครับพี่น้องเบิ่ง อู้ ดำคือลือพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดำคือลือ โอ้ แล้วครับ ใส่สวยบัดนี้ ใส่สวยตั๊วพี่น้อง อยู่แล้วบัดนี้ ว่าแล้วว่ามีโต นี่ ด้วยน้อง มาใส่สุด มาครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ ใส่ 10 กว่าหลังครับ มาเบิ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแต้มครับผม เมื่อคืนอีกสองครับ หก แปดตัวครับ มื้อนี้ ผลงานครับ ใส่สวย